ภาพที่เราเห็นนะครับที่ออกมาดูเป็นระเบียบเรียบร้อยส่วนหนึ่งก็คือมาจากอาสาสมัครครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังในทุกๆงานบุญ
เขาเอาความรู้ทางโลกของเขามาใช้ช่วยงานพระพุทธศาสนาทำงานเหมือนได้เงินเดือนเป็นแสนคือทำทุกอย่างไม่ได้ทำเพื่อตำแหน่งหน้าที่แต่ทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า
เดิมผมเรียนทางด้านการพยาบาลมา มีอาจารย์ที่รู้จักครับชวนผมเข้ามาวัดเขาต้องการคนมาช่วยวัดความดันเจาะเลือดก็เลยมาช่วยรับบุญมาเป็นอาสาสมัครจริงๆก็คือกองรักษาบรรยากาศเขาเห็นว่าผมมาวัดคนเดียวเขาก็เลยเข้ามาชวนด้วยอะไรไม่รู้ก็เลยลองเปิดใจตัวเองดูรู้สึกว่าพอมาแล้วมีความสุขก็เลยมาวัดตลอดต่อเนื่อง
ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดมีความทุกข์กับชีวิตคิดถึงเรื่องไหนทำอะไรก็ไม่มีความสุขเลยจนมารู้สึกเหมือนตัวเองอะเป็นโรคซึมเศร้าแทนคิดว่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศถาวรเพื่อที่จะหนีสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่มันไม่มีความสุขบังเอิญว่ามีพี่คนนึงเขาก็แนะนำคอร์สสมาธิกลั่นใจนั่งสมาธิเจ็ดวันมีวันนึงเหมือนว่าเราก็เห็นตัวเองขณะที่เราหลับตาแล้วก็ค้นพบความสุขนั่งแล้วก็ยิ้มออกมาเองพอลืมตาขึ้นมาก็ยังมีความสุขลืมความทุกข์ที่มีไปหมดเลย ก็เริ่มหันมาฟังและปฏิบัติตัวตามคำสอนของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายรู้สึกว่าการมาทำหน้าที่อาสาสมัครเป็นการทำบุญด้วยใจด้วยแรงของเราคือต่อให้เราไม่ได้มีเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรมากมายเราก็ใช้แรงของเราในการรับบุญรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมก็เลยรู้สึกว่ายิ่งสนุกกับการอยู่วัด
สิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับจากการที่ได้มารับบุญอย่างต่อเนื่องคือเรื่องความสบายใจมันจะมีความปลื้มปิติใจทุกครั้งครับที่ได้มารับบุญได้มาเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆงานบุญตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอธิษฐานขอพรจากหลวงปู่คำว่าตกอับไม่มีเลยผมพิสูจน์แล้วว่าชีวิตที่ผมมีได้จนถึงทุกวันเนี้ยเป็นเพราะบุญจริงๆหากเรารักบุญสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องมันเหมือนว่าโชคช่วยแต่ผมรู้ว่ามีบุญที่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยเราอยู่ รับบุญตั้งแต่เตรียมงานจนถึงขั้นเก็บงานจนกว่าจะเสร็จเลยครับในช่วงวันงานก็จะต้องรีบลงพื้นที่งานถวายสังฆทานนี้ครับเราก็จะต้องมีล็อกมี stage อยู่แล้วว่าใครอยู่จุดไหนแผนกไหนดูพื้นที่ไหนตั้งแต่จัดเข้าไปนั่ง flow เข้าไปยังพื้นที่ดูภาพรวมว่าเรียบร้อยแล้วหรือยังเราก็จะกระจายกำลังกันไปคอยดูแลต้อนรับสาธุชนให้เป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยกำลังคนของอาสาสมัครถือว่าสำคัญมากๆครับจึงจำเป็นที่จะต้องมีอาสาสมัครค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายแผนกแต่ละแผนกก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปต้องทำได้ทุกอย่างแต่หลักๆก็คือดูแลรักษาบรรยากาศในช่วงปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรยากาศเหมาะแก่การเข้าถึงธรรมภาพที่เราเห็นนะครับที่ออกมาดูเป็นระเบียบเรียบร้อยส่วนหนึ่งก็คือมาจากอาสาสมัครครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังในทุกๆงานบุญ
รู้สึกว่าพวกพี่ๆเขาเก่งมากค่ะในการบริหารจัดการทั้งพื้นที่ทั้งการดูแลน้องการจัดการคนการวางระบบงานและพี่เขาแก้ไขปัญหาหน้างานกันเก่งมากเลยนะถ้าเทียบกับทางโลกเงี้ยค่ะเหมือนแบบผู้บริหารเขาเอาความรู้ทางโลกของเขามาใช้ช่วยงานพระพุทธศาสนางาน ในวัดเนี่ยค่ะจะใช้แรงและก็ใช้ใจเยอะกว่าข้างนอกด้วยซ้ำค่ะทำงานเหมือนได้เงินเดือนเป็นแสนคือทำทุกอย่างไม่ได้ทำเพื่อตำแหน่งหน้าที่แต่ทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ถวายสังฆทาน สี่หมื่น วัด ตอนนี้คือตื่นเต้นแล้วค่ะ แล้วก็ลางานไว้แล้วค่ะ เพื่อที่จะมาตั้งแต่วันเตรียมงานจนถึงวันงาน อยากจะรับบุญให้เต็มที่
สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ จะมีการถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด เป็นงานบุญใหญ่มากๆครับ ไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ ตัวผมเองครับ แล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆก็ได้มีการชักชวนกันนะครับ เพื่อที่จะมารับบุญกันให้ได้มากที่สุด อยากจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ เห็นคนที่มาเยอะๆแบบนี้ในทุกๆงานบุญเลยครับ ทั้งสาธุชนและอาสาสมัครด้วยกันเองเนี่ยครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันสนุกที่เราได้รับบุญร่วมกัน ไม่ว่าจะงานหนักงานเบาแค่ไหนเราก็สู้ไปด้วยกัน
ลูกๆอาสาสมัครของหลวงพ่อทุกคน หลวงพ่อขออนุโมทนาที่ลูกๆของหลวงพ่อ เป็นผู้มีจิตใจงดงามสูงส่งเสียสละก้าวเข้ามาเป็นนักสร้างบารมี มุ่งที่จะอุทิศแรงกาย แรงใจ และฝึกฝนให้ชีวิตของตนเอง เป็นชีวิตที่มีคุณค่า หลวงพ่อเชื่อมั่นในลูกๆทั้งหลายว่า สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่มหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ ภาพแห่งความสำเร็จอันเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจด้วยความสมัครสมานสามัคคีงานแล้วงานเล่าล้วนเป็นภาพอันงดงามที่ยังประทับอยู่ในจิตใจของหลวงพ่อเสมอ
ลูกๆทุกคนนะครับคิดถึงหลวงพ่อมากครับภารกิจงานบุญนี้ครับเราก็อยากจะกตัญญูบูชาธรรมท่านครับอยากจะตามคนมารับบุญให้มากที่สุดแล้วก็อยากให้วันงานออกมาดีที่สุด
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคำสอนที่ทำให้ชีวิตลูกเปลี่ยนไป และรู้คุณค่าในชีวิตของตัวเองมากขึ้น จะนึกถึงคำสอนของหลวงพ่อตลอด แล้วก็จะเอาบุญทุกบุญถวายท่านนะคะ